สอนท่า EP 2 ท่ายิงหลอกเปิดทางเล่นยังไงทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น FC Point หรือว่าเติมพาร์ทต้องร้าน Double P Shop เลยครับผม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ไร้ refund รับประกันไม่โดนแบนครับผม ไม่ใช่แค่สามารถเติมเกม FC Mobile เพียงเกมเดียว ร้าน Double P Shop สามารถเติมได้อีกหลาย ๆ เกม ยังไงก็ลองทักไปถามดูก่อนได้เลยครับผม หากใครที่สนใจเติมเกม สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของร้าน Double P Shop ได้เลยครับผม หรือแอดไลน์ไปที่ @DoublePShop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ร้านนี้บริการเป็นกันเองมากครับ และยังเติมไวอีกด้วยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ Fc Mobile นะครับ วันนี้นะครับผม JJ ก็จะมาสอนท่า EP 2 นะครับผมนี่เป็นสอนท่า EP 2 นะครับ การสอนท่าในครั้งนี้นะครับ อาจจะงงนิดนึงนะ เพราะว่า ท่านี้นะครับมันต้องเล่นตามความรู้สึกของเราเนาะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามไกด์เนาะพยายามบอกเป็นแนวทางให้ว่าท่านี้มันควรใช้จังหวะไหนหรือว่ายังไงนะครับเนาะ ท่านี้ก็คือท่ายิงหลอกเปิดทางนั่นเองนะครับผมท่ายิงหลอกเปิดทางนั่นเองเนาะนะครับ หลายๆคนก็อาจจะใช้เป็นนั่นแหละครับนะ แต่ว่าผมก็จะมาสอนให้นะครับเผื่อแบบหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะว่าท่านี้มันสำคัญมากๆครับผมสำคัญสำหรับผมมากๆเลยนะครับไม่ต่างจากท่าเปลี่ยนเลนเลยเนาะไม่ต่างจาก lane change เลยครับผมนะ ยังไงก็ เดี๋ยวเข้าไปสนามฝึกซ้อมกันก่อนเนาะนะครับ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในสนามฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้นะวิธีการเข้าสนามฝึกซ้อมแบบนี้นะครับ ก็ ไปดูในช่องผมได้นะครับ ผมก็ลงไว้ให้เรียบร้อยเนาะนะครับอ่ะ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเป็นท่ายิงหลอกเปิดทางนะครับผมท่ายิงหลอกเปิดทางหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เรียกว่า open up fake shot นะครับผมนะก็เขาจะเรียกง่ายๆกันนะครับในภาษาแบบ ง่ายๆแบบพวกที่เล่นแบบเยอะๆแล้วนะคนที่เล่นชำนาญแล้วเขาจะเรียกว่ายิงหลอกครับผมเขาจะเรียกว่ายิงหลอกกันครับ การใช้ยิงหลอกเนี่ยมันจะมีอยู่คร่าวๆก็ประมาณ 3 อย่างนะครับ1ครับใช้เพื่อหนีตัวประกบ ใช้เพื่อสะบัดตัวประกบออก 2คือการใช้ในจังหวะเผลอครับมันจะทำให้เราหลุดเข้าไปเลย ใช้ในจังหวะเผลอ3ใช้ในการตัดเข้าในครับผมสำหรับผมนะอันนี้เป็นสำหรับผมส่วนตัวนะผมใช้อยู่3แบบประมาณนี้ครับ ก็คือสมมุติว่าเราเลี้ยงมาแบบนี้นะเราเลี้ยงมาแบบนี้เราตัดเข้าในได้เลยครับเห็นปะ เนี่ย มันสามารถ สะบัดตัวประกบออกได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะบังไว้ด้วย ในการกวาดเนี่ยตัวเรามันจะบังนักเตะเขาไว้ได้บางครั้งนะ บางครั้งก็คือส่วนมากนี่แหละมันจะบังไว้ได้พอบังปั๊บเราเข้ามาเลยปั๊บอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะหลุดเลยครับ มันจะ หลุดเข้ามาในกรอบเลยทำให้เราแบบมีโอกาสที่จะยิงเลยนะอ่ะสมมติว่าเราเลี้ยงมาทางปีกเนาะเราต้องการตัดเข้าไปในยิงเงี้ยอ่ะเนี่ยครับมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้เขาประกบอยู่เราสะบัดปั๊บหลุดเลยนะแล้วก็ lane change หนึ่งทีแล้วก็ยิงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมันแล้วแต่เราจะ create เนาะนะครับอันนี้ผมก็ เรียนรู้นะโดยวิธีการของผมเองเนาะก็ทุกคนก็เอาไปทำตามได้นะครับเนี่ยสมมุติว่าเราเลี้ยงมาอย่างนี้เนาะปั๊บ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 โดนประกบอยู่ กวาดเข้ามาเลยผมแล้วก็ lane change หนึ่งทีแล้วก็ยิงอย่างนี้ก็ได้เนาะอันนี้เป็น หลักการหนึ่งนะครับเนาะ แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราอะส่งเข้ากลาง เราส่งเข้ากลาง แบบเนี้ย ปั๊บใช่ไหมแล้ว เรากำลังหันหน้าอย่างนี้หรืออย่างนี้อยู่นะครับเราสามารถเห็นปะเนี่ยมันสามารถกวาดหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกเป็นท่ากวาด ส่วนตัวผมอะเรียกว่ากวาดบอล <laughs> มันจะกวาดบอลเข้ามา ก็คือสมมติว่าเรากำลังอยู่เงี้ยแล้วเราสามารถกวาดเข้ามาเลยเห็นปะเนี่ยหลุดเลยครับ จะทำให้กองหลังเขาเหวอเลย อันนี้แบบ หลายๆคนอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะผมคิดว่าหลายคนอาจจะมองออกมาแบบเนี้ยปั๊บกวาดหนึ่งทีแล้วก็ยิงเลยครับกองหลังเขาจะยืนอยู่แบบเออเลยบางทีนะกองหลังเขาจะเออเลยถ้าเราแบบทำเป็นนะครับก็ท่านี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยครับผมนะในการ ฉวยโอกาสเนาะเงี้ยกวาดมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงนะครับเนาะก็เอาไปลองทำกันดูได้นะครับเนาะก็อันนี้เป็น เบื้องต้นนะเป็นวิธีเบื้องต้นนะครับที่แบบผมจะสอนอะแต่ว่าผมเองก็อธิบายแบบไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจสมมติว่ากองหลังเขายืนเนี่ยอ่ะตรงนี้นะสมมุติว่าเนี่ยนะ ผมกำลังเลี้ยงบอลอยู่ตรงนี้กองหลังเขายืนตรงนี้ครับแล้วเราเลี้ยงมาอย่างเงี้ยปั๊บเงี้ยอ่ะเนี่ยสมมุติว่ากองหลังเขาเป็นยายาตูเร่อย่างเงี้ย กุลิตอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยผมตัดเข้าในอย่างเงี้ยเขาเหวอได้เลยนะเขาเหวอได้เลยครับก็คือมันเป็นท่าฉวยโอกาสมันเป็นท่าฉวยโอกาสมากๆเลยครับท่านี้นะ หลายๆท่าอาจจะเป็นท่าเผชิญหน้าแบบพวก สับขาหลอกเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยเป็นท่าเผชิญหน้าครับเป็นท่าเผชิญหน้าแล้วเราจะทำให้หนีคู่ต่อสู้ได้แต่อันนี้มันเป็นท่าฉวยโอกาสครับ เงี้ย ตัดเข้าในยิงเนี่ยได้เลยครับ แบบ มันใช้ได้หลากหลายมากนะครับถ้าแบบเราใช้คล่องๆเป็นเนี่ยมันก็จะใช้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยผมก็ต้องใช้แน่นอนเนี่ยเห็นไหมกวาดเข้ามาหนึ่งทีแล้วก็ lane change แล้วก็ปั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะอันนี้ก็ วิธีการเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไป เอาตัวอย่างมานะครับให้รับชมในเกมจริง ด้วยนะครับเผื่อทุกคนจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะก็ลองเอาไปทำเนาะลองฟังผมถ้าแบบไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปกลับไปฟังใหม่นะครับแล้วกลับไปดูใหม่เนาะประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม let's go
อันนี้ก็เป็นการเล่นนะครับในเกมจริงเนาะผมเล่นใน rank เลยนะครับ rank ที่ อยู่ประมาณ 1.2 นะครับ 1.3 เนาะ 1.2 50,000 60,000 นะครับประมาณนี้เนาะผมก็ เล่น โดยใช้ท่านี้เยอะมากนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้อวย skill อยู่แล้วนะครับยิ่งใครเล่น skill เป็นก็ มีโอกาสชนะนะครับเนาะก็ลองดูดีๆนะผมแบบ พยายาม เล่นตาม feel ตัวเองเนาะนะครับแล้วก็ท่านี้ส่วนมากมันก็เป็นตาม feel ตามอารมณ์เนาะนะครับก็มันเป็นจังหวะฉวยโอกาสจังหวะพลิกตัวจังหวะ หลายๆอย่างนะครับจังหวะที่แบบเราสามารถเข้าทำได้แบบโดยที่แบบเรากวาดทีเดียวหลุดเรากวาดทีเดียวหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันเป็นจังหวะที่แบบสามารถทำให้หลุดง่ายมากนะครับก็ ลองดูนะครับแล้วก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับ ทุกๆคนดูนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ครับก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้าผมมีสาระดีๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาฝากอีกนะครับก็ใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากผมก็วันนี้เจเจก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ